3 สิ่งที่จะดึงดูดความรวยให้กับคุณเร็วที่สุด วันนี้ครูดาด้ามีคำตอบค่ะ 1 คือคุณต้องตัดสะพานเกี่ยวกับเรื่องลบๆ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถหลีกหนีมันได้อย่างเช่น มีเพื่อนมาเล่าเรื่องลบให้คุณฟัง คุณก็แค่ฟังเฉยๆ แต่ไม่ต้องออกความเห็น หรือไม่คุณก็ชวนเขาคุยเรื่องอื่นซะค่ะ 2 คือการที่ต้องฝึกนิสัยให้เป็นคนคิดบวก หรือการเข้าไปอยู่กับสังคมคนคิดบวก แต่ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นไม่ได้ ก็แค่ฟังคลิปของคนที่สอนเรื่องคิดบวก อย่างเช่นคลิปของครูนี้นะคะ หรือตามช่องทางอื่นๆที่มีสอนเยอะแยะเลยค่ะ 3 คือการฝึกเสพนิสัยของคนรวย หรือฝึกเสพนิสัยของความสุขนั่นเอง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนเราอยากรวยเพราะว่าอยากจะได้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขนั่นเองค่ะ ดังนั้นคุณก็แค่ฝึกนิสัยเสพความสุขหรือความรวยนั้นไปก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนฟุ่มเฟือย แต่เป็นการบอกคุณว่าถ้าคุณเสพนิสัยของความสุขหรือความรวยไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราดึงดูดความสุขหรือความรวยนั้นเข้ามาหาคุณอย่างเร็วค่ะ เพราะมันเป็นการผิดกฎธรรมชาติ ที่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณขาดแคลนเรื่องนั้นขาดแคลนเรื่องนี้ แล้วคุณจะได้ความรวยกลับมา คุณจะได้ความสุขมาหาคุณ มันเป็นการผิดกฎธรรมชาติ แต่กฎของธรรมชาติคือสิ่งบวกจะดึงดูดสิ่งบวกเข้ามาหากันค่ะ วันนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามครูไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครูดาด้าพารวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ